สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับค่ำคืนนี้ สำหรับแนวทางเมื่อคืนนะครับมาแค่รอบเดียวต้องขออภัยด้วยนะครับ ลาวกาชาดให้แปดกับสองผลที่ออก แปด หก เก้ากับหนึ่ง สามเนาะนะครับแปดเราไปอยู่หน้าเสียดายนะครับ รอบนี้หลุดไป ดาวโจนส์ VIP ให้แปดกับสี่ผลที่ออกนะครับแปด สอง สี่กับศูนย์ เจ็ดใครรูดที่สี่เข้าไปที่สี่ สอง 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 สี่เนาะสามตัวเนี่ยเสียดายนะครับพี่ๆเนาะถ้าเกิดผมเน้นเน้นสี่ สองเนี่ยไม่แน่ นะครับอาจจะแตกสามตัว ดาวโจนส์สตาร์ให้สองกับแปดผลที่ออกสอง ห้า หกกับศูนย์ สี่อันนี้ก็หลุดไปนะครับ แนวทางรอบดึกต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆ ส่วนในวัน วันอาทิตย์นะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ในวันอาทิตย์ กาชาดนะครับให้ไปที่เลขแปดกับเลขสี่ รูดที่สี่ สี่สิบสาม สี่ หก สี่ เก้า แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก สามตัวแปด สี่ หก ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้ไปที่เลขเก้ากับเลขสามนะครับรูดที่ รูดที่เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม เจ็ด สามตัว สาม เก้า ศูนย์นะครับ ส่วน ดาวโจนส์สตาร์นะครับ ให้ไปที่เลข ห้ากับเลขหนึ่ง รูดที่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ ห้า อืมนะครับจะเขียนห้า ศูนย์ สองอันอีกเนาะ อันนี้ห้า สี่นะ อันนี้ผมจะเขียนนะครับพี่ๆ อันนี้จะเขียนห้า หนึ่งนะครับ สามตัวนะครับผมให้ไปที่ ห้าหนึ่งศูนย์นะครับ ก็นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนค่ำคืนนี้ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ